สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะเรามาอุ่นเครื่องกันก่อนนะฮะจะมาวิเคราะห์ให้ฟังก่อนเกมการแข่งขัน MotoGP สนามที่ เจ็ด ที่เรอมองเซอร์กิตประเทศฝรั่งเศสจะเริ่มต้นขึ้นนะครับใน MotoGP เนี่ยจะลงแข่งขันประมาณหนึ่งทุ่มตรงครับแต่สำหรับ โมโต ทู เนี่ยจะจะลงแข่งขันประมาณประมาณห้าโมงยี่สิบแล้วก็จะเป็น โมโต ทรี รุ่นเล็กประมาณสี่โมงเย็นก็ไปรับชมได้ทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก แล้วกันนะครับส่วนช่องทางออนไลน์ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็น Sport ที วี หนึ่งสอง หรือว่าจะเป็น True Sport หนึ่งสอง หรือว่าจะเป็น บี ที สอง แต่ถ้าเป็น บี ที สอง นี่น่าจะชัวร์นะฮะ แต่ถ้าไม่ติดเรื่องของบรรยายภาษาอังกฤษเนี่ยก็รับชม พี พี ที วี ทางหน้าจอทีวีได้นะฮะน่าจะสะดวกสำหรับหลายๆท่านกันเนาะ สำหรับการ warm up นะครับเสร็จสิ้นกันไปเมื่อสักครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจะเอาเรื่องของการ warm up นะครับมาวิเคราะห์พร้อมกับทุกสิ่งอย่างที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปในประมาณสามชั่วโมงกว่าๆเนี่ยนะฮะว่าความพร้อมของนักแข่งแต่ละคนแต่ละทีมเนี่ยมีอะไรให้น่าสนใจกันบ้างครับ ในเรื่องของดินฟ้าอากาศผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยน่าจะสนใจเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเลอมองที่นี่เนี่ยทุกคนทราบกันดีฮะความแปรผันความไม่แน่ไม่นอนของดินฟ้าอากาศมันชัดเจนทุกปีครับในปีนี้ก็เหมือนกันนะฮะแม้ว่ารายงานเข้าไปดูพยากรณ์อากาศล่วงหน้าเนี่ยฝนจะตกประมาณ ตอนช่วงที่โมโตทรีแข่งฮะ ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีโอกาสที่จะตกแต่มันจะไปตกยังสนามหรือเปล่าผมไม่ชัวร์ตรงนี้แต่ถ้าจะเอาในเมืองเลอมองเนี่ย เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฝนจะมาประมาณ สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงที่นั่นครับแต่ถ้าเทียบกับบ้านเราก็ประมาณประมาณสี่โมงซึ่งก็คือรุ่นเล็กก็จะลงสนามพอดีอ่าฝนจะตกประมาณนั้น ถ้าเกิดมันตกตรงนั้นจริงๆเนี่ยมันก็จะไปมีผลกับโมโตทูแน่ๆนะฮะถ้าสมมติว่าตกหนักปุ๊บเนี่ย แน่นอนนักแข่งเขาก็อาจจะลงแข่งได้นั่นแหละนะครับอาจจะใช้ยางฝนลงไปเนี่ย แต่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ MotoGP จะลงแข่งเวลาบ่ายสองครับ ถ้าเวลาบ่ายสองมันมันจะเทียบกับเวลาในไทยคือหนึ่งทุ่ม ดังนั้นถ้าถ้าถ้าฝนตกประมาณสักตามที่พยากรณ์ไว้นะฮะคือช่วง สิบเอ็ดโมงจริงๆของที่นั่นเนี่ย อีกสามชั่วโมงทุกคนว่า track มันจะแห้งทันไหม ถ้าแดดมันไม่แรงจริงเนี่ยมันก็คงจะมีความชื้นอยู่นะครับนี่ก็คือปัญหาหนึ่งของเลอมองที่นักแข่งทุกคนต้องเผชิญในทุกปีอ่า ฝนจะมาประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วก็บ่ายสี่โมงเย็น นั่นหมายความว่าจะมีการแข่งขันกันเสร็จพอดีแล้วฝนจะตกถ้ามันเป๊ะๆถ้ามันแม่นยำขนาดนั้นจริงๆครับดังนั้นน่าลุ้นนะฮะว่าจะเป็นยังไงแต่ในเมื่อสักครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเรา warm up lap ที่ของ MotoGP เนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศาครับอุณหภูมิทั่วๆไป แล้วก็อุณหภูมิพื้น track อยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศา แล้วก็จะมีกระแสความเร็วของลมเนี่ยประมาณหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงอากาศก็ถือว่ากำลังเย็นสบายนะครับไม่ไม่ถือว่าหนาวอะไรหรอกสำหรับฝรั่งก็น่าจะพอดีนะฮะประมาณนั้นนะเนาะ ก็แต่พอลงสนามไปได้เสร็จสิ้นกันไปยี่สิบนาทีเนี่ยของการ warm up lap เนี่ยมันจะมีเรียกว่าเมฆเนี่ยเริ่มที่จะปกคลุมหนาขึ้นนะครับตามรูปทุกคนจะได้เห็นนะฮะว่าเมฆจะคลึ้มมาเชียวนะฮะนี่แหละครับได้ลุ้นกันอีกแล้วนะว่าจะออกมายังไงกันบ้างดังนั้นการวอร์มวอร์มเนี่ยมันมันจะมีเวลาอยู่ยี่สิบนาทีนะครับรุ่นเล็กก็สิบรุ่นกลางก็สิบแต่รุ่นใหญ่ก็จะให้ยี่สิบนาทีถามว่าจำเป็นมากไหมจำเป็นมากๆนะฮะอย่าอย่าคิดว่าไม่สำคัญนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะเป็นการเตรียมตัวครั้งสุดท้ายของทั้งนักแข่งของทั้งทีมงานทีมช่าง ความพร้อมมีมากน้อยเพียงใดถ้าเจอปัญหาหลายๆคนหลายๆทีมมาเจอตอนนี้แหละครับ แล้วก็จะได้แก้ได้ทัน แต่ถ้าเกิดว่ามาเจอเคล็ดลับของความสำเร็จเนี่ย บางคนบางทีมก็มาเจอตอนนี้ฮะพอมาเจอตรงนี้ก็สามารถที่จะแบบว่าสร้างความมั่นใจให้กับนักแข่งให้กับทีมงาน แล้วก็ต่อยอดไปได้ว่าแน่นอนแล้วฮะน่าจะเป็นไปในตามที่ที่วอร์มมาเพราะว่าระยะเวลามันห่างกันแค่สี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับถือว่าสำคัญ เราได้เห็นนะว่านักแข่งแต่ละคนเนี่ยจะมีวิธีการวอร์มที่อาจจะมีคอนเซปต์ที่มันอาจจะแตกต่างกันออกไปที่เท่าที่ผมดูมาเนี่ย ก็คือบางคนก็ใส่ใจกับเวลา นะครับกดเอาเวลาบางคนก็ใส่ใจกับ race pace ที่นิ่งแค่ไหนนะฮะในขณะที่หลายคนเนี่ย ฝึกซ้อมการ แข่งแบบ flag to flag flag to flag ก็คืออะไรก็คือ ถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์ที่ฝนจะตกส่วนมากจะเป็นฝนตกนะครับทุกคนนักแข่งเนี่ยเขาจะเข้าไปเปลี่ยนรถนะฮะ ทางดอน่าอนุญาตให้เข้าไปเปลี่ยนรถได้อย่างเช่นว่าพอขับไปปุ๊บอย่างนี้อยู่ๆฝนมานะฮะเขาก็จะโบกธง โบกธงขาวเพื่อที่จะให้ สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนเข้าไปรถรถได้เพราะมันจะมีรถอยู่สองคันนะ MotoGP ไม่เหมือนกับรุ่นอื่นนะฮะ เขาอาจจะเซตรถไว้รุ่นหนึ่งเนี่ยคันหนึ่งที่อยู่ใน pit garage เนี่ยเป็นเซตแบบสนามเปียกเซตไว้รอแล้ว อ่าทีนี้พอแข่งมาปุ๊บมาอยู่ดีฝนตกแล้วนะฮะกรรมการในสนามโบกธงเนี่ยโอเคเข้าไปเปลี่ยนได้ก็โดดจากรถคันที่ตัวเองขับนะฮะอ่าต้องแบบรวดเร็วทันใจแบบว่าโดดปุ๊บไปอีกคันหนึ่งแบบ ทันใจเลยเพื่อที่ให้แบบเสียเวลาน้อยที่สุดแล้วก็ขับออกมาเลย แต่ขับเร็วไม่ได้นะฮะ เขาก็จะมีความเร็วอยู่นะครับประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนั้นนะฮะก็เรียกว่าขับกันออกมาพอมาถึงสนามก็ค่อยจัดเต็มจัดหนักกันไปได้แต่ถามว่าเขาบังคับไหมฮะที่จะต้องไปเปลี่ยนรถเนี่ยเขาไม่บังคับครับดูอยู่ที่ดุลพินิจของนักแข่งของทีมงานจะวางแผน ว่าจะเอายังไง อย่างเช่นกรณีที่ออสเตรียเมื่อปีที่แล้วนะครับสนามเรดบูลริงเนี่ย เราได้เห็นว่านักแข่งหลายๆคน พยายามที่จะเอารถเข้าไปเปลี่ยนนะครับช่วงท้ายเกมเนี่ยอยู่ๆฝนตกไงตอนแรกขับยาง slick มาอยู่ดีๆใช่ไหมอยู่ๆฝนตกมาปุ๊บในขณะที่แบรดบินเดอร์ไม่เข้าไปเปลี่ยนกับเขาฮะ ทีมงานของ เค ดี เอ็ม บอกว่ามันเหลืออยู่แค่ไม่กี่รอบก็บดยาง slick ไปแล้วฝนตกก็เอายาง slick วิ่งเลื้อยไปยังกับงูเลยฮะแต่สุดท้ายแบรดบินเดอร์ก็ชนะไปแบบหวุดหวิดครับ เพราะว่า ไปเปลี่ยนรถมันก็เสียเวลาใช่ไหมล่ะอย่างน้อยมันก็เสียเวลาโอ้ยน่าจะหลายวินาทีเหมือนกันครับตัดสินใจเข้าถ้าสมมติจังหวะที่เรายังไม่ได้อยู่ใกล้ทางเข้า pit เนี่ยเราก็ต้องขับเลยไปซะก่อนนะฮะจะมาแบบว่าขับยูเทิร์นย้อนศรไปเข้า pit ไม่ได้ครับอ่าถ้าถ้ายังมาไม่ถึงก็ต้องขับไปจนให้ถึงแล้วก็ถึงปากทางเข้า pit แล้วก็เข้าไปพอเข้าไปก็กระโดดฟึบแล้วก็วิ่งออกมาค่อยๆวิ่งมาในความเร็วที่เขากำหนดไว้นะครับไม่ได้เร็วเกินไปเนี่ยถ้าเร็วเกินจะโดนลงโทษไงฮะนั่นแหละพอออกมาแล้วก็มาเปลี่ยนไปอ่าทำนองนั้นวันนี้ก็เลยได้เห็นนะว่าในช่วงของการ warm up เนี่ย หลายๆคนเลยนะครับน่าจะเป็นสิบละเท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะที่วิ่งรถมาแล้วก็กระโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็เอารถลงไปแต่แต่เขาก็ไม่ได้เอายางฝนลงไปนะฮะแต่ทีนี้เพื่อนๆอาจจะรู้สึกสงสัยนะครับว่าเอ้าแล้วแบบนี้เขาจะเอาข้อมูล ในสนามเปียกมายังไงล่ะมันยังไม่ได้ ยังไม่ได้ลงลงสนามด้วยยางฝนเลยนะครับในเลอมองปีนี้เนี่ยใช่ฮะนี่คือหนึ่งในความตื่นเต้นฮะไม่มีข้อมูลต้องไปเอาข้อมูลมาจากสองแหล่งหลักๆหนึ่งก็คือไปเอาข้อมูลเมื่อปีที่แล้วในวันที่ฝนตกที่เลอมองในปีที่แล้วฝนตกครับ ทางที่สองก็คือไปเอาข้อมูลที่สนามไหนบ้างครับที่แข่งกันมาหกสนามที่ผ่านมาแล้วฝนตกอาจจะมองไปที่ มาดาริก้าที่ลองบอกอินโดนีเซียใช่ไหมฮะอาจจะไปเอาข้อมูลของตรงนั้นกันมา ตรงไหนก็แล้วแต่เลยฮะที่ที่ฝนตกนะฮะก็จะเอามาอ้างอิงเพื่อที่จะเอามาปรับใส่กับที่นี่ ก็กลายเป็นว่าไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะเนี่ยแต่มันเป็นสิ่งที่ ทำให้เกิดความตื่นเต้นเร้าใจของสำหรับพวกเราคนดูนี่แหละแต่สร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้กับทางทางทีมงานนะฮะเราไม่มีข้อมูลแบบอ้างอิงแบบ real time ไงเราต้องเอาข้อมูลเก่าๆข้อมูลจากที่อื่นมามายัดใส่เพื่อที่จะแบบว่าเซ็ตรถเนี่ยความตื่นเต้นอยู่ที่ตรงนี้ครับเวลาเราได้เห็นนะครับว่าแม้ว่าอเลส เอสปาโกรหมายเลขสี่สิบเอ็ดเนี่ยจะกดเวลาได้จ่าฝูงครับ แต่ ผมมองนะว่าคนที่พยายามที่จะมุ่งกับ race pace จริงๆก็คือยามาฮ่านะฮะของทั้งแฟบแล้วก็แฟรงกี้ แล้วแฟบก็กดมาคันที่สองครับ ก็ถือว่าเป็นเป็น race pace ที่นี่คือแฟบสามารถที่จะกดหนึ่ง สาม สองได้ในหลายรอบเลยนะฮะ ในขณะที่คนอื่นเนี่ยอาจจะมาบ้าง รอบนี้แดงมารอบต่อไปไม่แดงแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ถ้าเจอจะไปมองเรื่องของความความนิ่งถ้าถ้าถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะกันวัดกันที่วิ่งคันเดียวโดดเนี่ย ตอนนี้แฟบก็น่าจะน่าจะดีที่สุดโดยรวมครับแต่ทุกคนก็อย่าลืมนะครับว่าในการแข่งขันจริงมันไม่เหมือนกับการวิ่งซ้อมแบบนี้ฮะ มันมีการ รถทั้งหมดเนี่ยไม่รู้ว่ากี่คันกี่กลุ่มที่จะแบ่งกลุ่มกันกลุ่มละกี่คันกันแน่เนี่ยจะต้องเบียดแย่งชิงลายกันนั่นก็คือหนึ่งความต่างนะฮะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศในตอนนั้นจะยังคงเป็นแบบนี้อยู่ไหม นะฮะมันก็ต้องมาดูตรงนี้กันด้วย ดังนั้นน่าสนใจนะครับว่าถ้าเกิดว่าฝนตกมาจริงๆหรือว่าต่อให้ตกมาแล้ว พื้น track มันอาจจะแห้งไม่ทันเนี่ยจะต้องเอายางฝนลงไปกดเวลาหรือจะเป็นต้องเอายาง slick ลงไปกดเนี่ยแต่อุณหภูมิมันต่ำเนี่ย มันจะมันจะเป็นแบบไหนยังไงนะฮะทุกคน ตัวเลขเวลาก็ทุกคนก็ผมก็ไม่ได้อ่านให้ฟังนะฮะทุกคนก็ดูดูตามตรงนี้เลยนะครับอ่าดูตามตรงนี้ ก็ถ้าเป็นยามาฮ่าเนี่ยเขาค่อนข้างมั่นใจในส่วนของแฟบนะฮะว่าเขาตอนแรกเขาหัวเสียกับอันดับที่สี่ที่ได้รับมาแต่พอวิ่งไปสัก สองสาม นาทีปรากฏว่ามี race pace ที่นิ่งขึ้นมีความเร็วที่คงที่สม่ำเสมอเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่กลัวละฮะต่อให้จะฝนตกหรือสนามแห้งเนี่ยเขาพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อชัยชนะอยู่แล้วอืมนะครับในส่วนของทางมาร์คมาร์เกสก็ออกมายอมรับนะครับว่า Honda ไม่สามารถที่จะต่อสู้เพื่อโพเดียมหรือแม้กระทั่งชัยชนะได้เลยฮะ เจอปัญหามาร์คเองก็ไปเจอปัญหาในช่วงซ้อมสตาร์ทนะครับในช่วง warm up lap เนี่ยก็คืออยู่ๆบิดมาแล้วรถนี่โอ้โหนะฮะส่ายจนแบบนึกว่าเจ้าเข้าเลยนะฮะตรงนั้นมาร์คก็หน้าตาซีเรียสพอสมควรเมื่อวานก็ไปให้สัมภาษณ์ไว้เยอะเหมือนกันนะครับผมก็ได้ ทำเป็นงานเขียนไว้ในหน้าชุมชนกดลิงก์เข้าไปอ่านเลยครับตรงนั้นไม่ใช่ไวรัสนะฮะกดเข้าไปได้เลยครับแล้วก็ในส่วนของทางดูคาติเนี่ย ดูคาติ one two เลยนะครับดูคาตินะทั้งแจ็คมิลเลอร์แล้วก็ คนที่คว้า pole ก็คือเปโก้เนี่ยหนึ่ง สอง สามกันเลยทีเดียวแล้วก็ทางหมายเลขยี่สิบสามนะครับผู้ที่เป็นนักแข่งที่โชว์ผลงานได้ดีสุดของดูคาติในหกสนามที่ผ่านมาก็คืออิเนแบสตินีนี่ออกมาบอกนะครับว่าจริงๆไม่อยากให้ดูคาติใช้ team order เราได้เห็นเมื่อวานนะครับว่าใช้ team order ในการพากันขึ้นมาหัวแถวได้เนี่ย เขาเลยบอกว่ามันอาจจะเสี่ยงมันอาจจะไม่คุ้มค่าหรอกในการแข่งขันจริงเนี่ยสำหรับ team order นะครับ นะไม่ไม่อยากให้ดูคาติใช้แบบนั้นแต่ก็ยังมั่นใจศักยภาพนะครับว่าดูคาติน่าจะต่อสู้เพื่อโพเดียมได้แม้กระทั่งตัวเขาเองเนี่ยเขาก็หวังแค่ว่าขอให้จบ top ห้าได้ก็ถือว่าโอเคแล้วผลงานนะครับสำหรับแบสเตียนินี่นะฮะ แต่ดูคาติคันหนึ่งเหมือนโดนลงโทษนะครับโยฮันซาโก้ครับเมื่อวานนี้ไป ขับช้านะครับแล้วก็ไปบังลายโพสปาการโรในช่วงที่กำลังจะทำเวลาใน คิว สอง เนี่ย ก็ทำให้โพเอสปาการโรไม่สามารถที่จะทำเวลาได้ดีกว่านั้นในรอบสุดท้ายพอดีนะฮะซาโก้ก็เลยโดนลงโทษนะครับถ้าใครไปบังเหลี่ยมบังลายกันแล้วความผิดมันชัดเจนเนี่ย อันนี้ทาง ดอนน่าเขาจะมีบทลงโทษนะฮะนั่นก็คือจริงๆมันมีหลายอย่างแหละแต่หลักๆเราจะจะเห็นอยู่อย่างเดียวก็คือการการลด grid start ซาโก้เจอไปสาม grid ฮะจากปกติเขา qualify มาคันที่หกเมื่อวานนี้ ดังนั้น คืนนี้เขาจะต้องออกคันที่เก้าครับเจ็ด แปด เก้า แล้วก็อีกสามคันที่เหลืออยู่ข้างหน้าเขาก็จะอันดับก็จะโผล่ขึ้นไปอีกหนึ่งอันดับ นะครับจวนเมียก็จะไปอันดับที่หกแทนลินก็ไปเจ็ดฮอเฮมาตินก็ไปแปด นั่นก็คือเป็นอัปเดตนะครับในเรื่องของบทลงโทษนะฮะทุกคนเอาก็ต้องมารอดูนะครับว่าที่ให้ข้อมูลกันมาเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิในเรื่องของดินฟ้าอากาศเนี่ยมันจะเป็นยังไงรวมทั้ง race pace ของยามาฮ่าที่มาเหนือเสียเหลือเกินเนี่ยพอสถานการณ์แข่งจริงเนี่ยจะออกตัวได้ดีหรือไม่ดีอย่างไรแต่ก็อย่าลืมนะครับแฟบไม่ใช่ไม่ใช่คนที่คว้า pole นะฮะ แฟบนั้นออกสตาร์ทคันที่สี่ครับ ถ้าเกิดว่าต่อให้รถดีขนาดไหนต่อให้ race pace ดีขนาดไหนนิ่งขนาดไหนก็ตามเนี่ยถ้าตราบใดที่ยังมีคนที่ขวางหน้าอยู่ข้างหน้าเนี่ยมีคนที่บล็อกไว้อยู่เนี่ย มันก็ยากนะครับที่จะแซงอีกคนหนึ่งพยายามแซงอีกคนหนึ่งพยายามปิดไงถ้าเกิดว่าคู่แข่งของเราเนี่ยอยู่ระหว่างสามคันข้างหน้าเนี่ย นั่นก็ยิ่งเป็นความเสียเปรียบนะครับที่เราจะตามคู่แข่งเราได้ทันกว่าจะขึ้นได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วที่นี่นะเลอมองเนี่ยมันความกว้างของ track แค่สิบสามเมตรนะครับก็ถือว่าพอๆกับเฮเรสในในสนามที่ผ่านมานั่นแหละบางทีจะแซงกันอะไรกันทีนึงเนี่ยก็คือต้องรอต้องกาจังหวะให้คันหน้าพลาดจริงๆนะครับให้เปิดให้แบนให้อ่าเรียกว่าบานออกไปหน่อยถ้าเกิดว่าไม่บานเนี่ยก็สุ่มเสี่ยงนะครับที่จะไปจ้าเอ๋กันแล้วก็พากันล้มคู่เนี่ยนะฮะดังนั้นก็ไม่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 ถือว่าง่ายนะครับแม้จะมองว่า race pace ของยามาฮ่าดีงามก็จริงแต่มาร์คมาเกสก็พูดทิ้งทวนไว้ให้น่าคิดนะครับเขาบอกว่าขอให้มันครึ้มๆหน่อยถ้าครึ้มๆเนี่ยเพราะว่าเขาเชื่อว่า Honda น่าจะทำผลงานได้ดีกว่ารอบซ้อมที่ผ่านมาเอาละสิฮะทุกคนเอาก็มารอดูกันนะฮะว่าเวลาจะออกมาเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็บ่ายสามโมง นะครับบ่ายสามครึ่งแล้วนะฮะสามครึ่งสี่ครึ่งห้าครึ่งหกครึ่งอ่ะเหลือเกือบเกือบสี่ชั่วโมงเนี่ยฝนจะตกยังไงหรือเปล่าในระหว่างนี้ใครมีข้อมูลอะไรที่มันอัปเดตเนี่ยก็เอามาแปะในคอมเมนต์ได้นะครับว่าเอ๊ะพี่ปุ้ยฝนจะตกแล้วครับมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยเพราะว่าผมเองก็จะต้องมีภารกิจนะครับบางสิ่งบางอย่างที่ต้องไปจัดการในช่วงสามชั่วโมงกว่าเนี่ยอาจจะไม่ได้มาอัปเดตหรือว่าไปเฝ้าหน้าจอเพื่อดูข่าวนะทุกคนยังไงก็ไปเชียร์น้องก้องสมเกียรตินะครับใน ช่วงห้าโมงยี่สิบนะฮะอ่านะครับบรรยายภาษาไทยก็ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหกนั่นแหละนะครับแล้วก็ใน True Sport หนึ่งสอง หรือถ้าไม่เจอก็ไป Sport ที วี หนึ่งสอง แล้วกันไม่แน่ใจว่าจะไปตรงกับกีฬาซีเกมหรือเปล่านะครับแต่ถ้าดูผ่านหน้าจอ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก นี้น่าจะได้ชมนะฮะ ห้าโมงยี่สิบนะครับก้องสมเกียรติวันนี้ออกสาคันที่สิบเอ็ดถามว่าเลวร้ายไหมไม่ได้เลวร้ายนะครับสามารถที่จะเรียกว่าทำผลงานได้ดีแน่นอนถ้าเกิดว่าไม่เหตุไม่เกิดเหตุฉุกเฉินในเหมือนกับสนามที่มันผ่านมาครับเพราะว่ารถแข่งโมโตทูมันหลายคันให้รวมๆสามสิบคันดังนั้นออกคันที่สิบเอ็ดเนี่ยถือว่าจิ๊บๆสำหรับกล้องผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับก็ที่เหลืออยู่ที่หน้างานว่าเจ้าตัวจะดุดันแล้วก็จะควบคุมตัวเองได้ดีแค่ไหนในสถานการณ์ที่กดดันแบบนั้นหรือเปล่านะฮะทุกคนลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับในช่วงเย็นนี้อีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ